สงสัยกันใช่ไหมครับว่าตอนนี้ผมใช้มินิแท็บเล็ตตัวไหนเล่นเกมอยู่ บอกเลยว่าตัวนี้ผมได้ทดสอบประสิทธิภาพผ่าน AnTuTu เรียบร้อยแล้ว คะแนนรวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกแปด ล้านคะแนน ทุกคนมีใครรู้บ้างว่าผมใช้ตัวอะไรอยู่ ลองเดากันดูนะครับ และตอนนี้ผมก็อยู่กับ Alldocube iPlay เจ็ดสิบ Mini Ultra แท็บเล็ตสายเล่นเกมที่บอกเลยว่าลื่นสุดๆ มาพร้อมกับคู่หูชิปเซ็ตที่แรงระดับ flagship ใครที่ชอบเล่นเกมแบบปรับภาพขั้นสุดนะครับผมตัวนี้เหมาะมากๆ และที่สำคัญนะ อุปกรณ์เสริมที่เขาให้มาจัดเต็ม ทั้ง Alldocube Gamepad Joystick หัวชาร์จ พี ดี ยี่สิบ วัตต์ และเคสใสมาแบบครบๆ ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะมา unbox ให้ดูนะครับ ว่าข้างในเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย มาที่กล่องแรก เปิดออกมาเนี่ยก็จะเจอตัวเครื่อง ขนาดหน้าจอ แปดจุดแปด นิ้ว ขนาดตัวเครื่องยาว สองร้อยแปดจุดสอง มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหก มิลลิเมตร บางเพียง เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรเท่านั้นเอง สี Space Gray หน้าจอ ไอ พี เอส มุมมองการรับชมกว้างถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศา ให้ภาพและสีตรง เหมาะกับการเล่นเกม หรือจะทำงานกราฟิกก็ตอบโจทย์ พอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยเป็นแบบ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง สามารถเชื่อมต่อกับทีวีได้อีกด้วย และยังแถมสายชาร์จ Type C และเข็มจิ้มซิมมาให้ มาต่อกันที่ Alldocube Gamepad Joystick เป็นจอยเกม controller ออกแบบมาให้เชื่อมต่อได้ทั้งมินิแท็บเล็ตและโทรศัพท์มือถือโดยเฉพาะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียบลำบาก เพราะตัวเชื่อมต่อออกแบบมาให้โยกได้ ไม่ต้องกลัวหักป้องกันไม่ให้พังง่าย เสียบเชื่อมต่อผ่านตัวเครื่องได้ทันที เพิ่มประสบการณ์การเล่นเกมที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน ควบคุมได้อย่างแม่นยำ จับกระชับมือ ในเซตแถมหัวชาร์จ พี ดี ยี่สิบ วัตต์ จ่ายไฟผ่านพอร์ต ยู เอส บี Type C และกล่องสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเคสใส คุณภาพดี ออกแบบมาให้พอดีกับตัวเครื่องเลย unbox กันไปแล้วทุกคนคงอยากรู้ใช่ไหมครับว่ามินิแท็บเล็ตที่ออกแบบมาให้เล่นเกมโดยเฉพาะเนี่ยสเปคเป็นยังไง เริ่มกันที่หน้าจอก่อนเลย หน้าจอมาพร้อมความละเอียดสูง สองจุดห้า เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ให้ภาพลื่นไหล สวยคมชัด สีสันสดอิ่ม จะเอาไปดูหนัง ดูซีรีส์ เล่นเกม ก็ฟินสุดๆ ตัวชิปเซ็ตเนี่ยเป็น Snapdragon เจ็ด Plus Gen สาม สามารถดัน frame rate ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เอฟ พี เอส หรือจะใช้เล่นเกมกราฟิกสูงๆ เล่นได้แบบเนียนๆเนี่ยไม่มีสะดุด อ่ะ อาจจะยังไม่เห็นภาพกัน เดี๋ยวผมเล่นให้ดูดีกว่า ยังเล่นเกม อาร์ โอ วี เนี่ยปรับ frame rate อยู่ที่ หกสิบ frame rate เล่นเกมลื่นๆ fight หนักๆก็ยังไหว touchpad ลื่นๆ พอดีมือ กดปล่อย skill ได้ต่อเนื่อง เวลาวิ่งเข้าไปโจมตีศัตรูเนี่ยทำได้แบบชิลๆ ไม่มีกระตุก ขึ้น rank คอนได้สบาย มาต่อที่ พับ จี กันบ้าง ปรับ frame rate ได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส touch ลื่นติดนิ้ว ล็อกเป้าได้แม่นยำ ไต่ rank เพลินๆ ใช้ตัวเนี้ยเล่นลื่นไหลมากๆ เพิ่ม performance ให้ดียิ่งขึ้น หน้าจอกว้างมองศัตรูได้รอบทิศทาง เวลาเอาไปเล่นกับคนอื่นนะ ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยเล่นเกมได้เปรียบกว่าคนอื่นแน่นอน เกม Genshin Impact เป็นเกมกราฟิกสูง ปรับ frame rate หกสิบ เอฟ พี เอส ถึงจะปรับได้ไม่สุด แต่ค่อนข้างตอบสนองได้ดีเลยทีเดียว ตอนแรกผมก็กังวลว่าเครื่องจะอืดหรือว่าจะสะดุดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าพอเล่นเกมจริงๆแล้วเนี่ยกราฟิกเนี่ยยังสวยชัด ตี monster ได้แบบ smooth smooth เลย Delta Force เกม shooting สเปคสูง แต่ Alldocube iPlay เจ็ดสิบ Mini Ultra ก็ยังเอาอยู่ เล่นได้แบบลื่นๆ ไม่มีปัญหาเลย พูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าตอนนี้ Alldocube เป็นเจ้าเดียวในตลาดที่เล่นเกม Delta Force ได้ลื่นมากๆ เล่นแล้วติดใจขนาดนี้ลองไปต่อกันที่เกม Asphalt กันบ้าง เกมแข่งรถกราฟิกระดับสูง เกมนี้ลองต่อจอยเล่นดูแล้วบอกเลยว่าฟินสุดๆ พอเล่นเกมกับจอยสติ๊กมันได้เป็นประสบการณ์ที่มินิแท็บเล็ตเจ้าอื่นเนี่ยเขาให้ไม่ได้จริงๆ คือมันเติมเต็มจิตวิญญาณของเหล่าเกมเมอร์จริงๆ เพราะการเล่นเกมด้วยจอยสติ๊กเนี่ยนั้นเป็นสิ่งที่เกมเมอร์ทุกคนเนี่ยถวิลหาแน่นอน เมื่อเทียบกับฟังก์ชันพร้อมของแถมจอยสติ๊กใน rate ราคาเท่านี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆ เล่นเกมแล้วเรื่องที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือเรื่องลำโพง ตัวนี้ลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่ระบบเสียง ดี ที เอส รอบทิศทาง สามารถตอบสนองต่อการเคลื่อนย้ายตำแหน่งเสียงไปรอบๆ เพิ่มความเสมือนจริงเข้าไปอีก แม้แต่เสียงฝีเท้าในเกมตัวนี้ก็ได้ยินชัด และยังมี Smart พี เอ Amplifier สามารถปรับเสียงให้คมชัด ได้ยินเบสแน่นยิ่งขึ้น เหมาะกับการเล่นเกมหรือดูภาพยนตร์มากๆ ตัวกล้อง กล้องหลักเนี่ย สิบสาม ล้านพิกเซล มาพร้อมกับแฟลช แอล อี ดี และกล้องหน้าเนี่ย ห้า ล้านพิกเซล ตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องกล้องนะ แต่ถ้าถ่ายออกมาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ แบตเตอรี่ เจ็ดพันสามร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไว ยี่สิบ วัตต์ ลองมาแล้ว ผมเล่นเกมได้ยาวๆ ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมงเลย และที่สำคัญไม่มีการชาร์จระหว่างเล่นเกมด้วย สามารถปรับ frame rate ลดลงเพื่อประหยัดแบตเตอรี่ได้ ระหว่างเล่นใน frame rate ปกติแบตจะลงช้า แต่ถ้าลองปรับ frame rate แบบสูงสุด จะเห็นว่าแบตลดลงเร็วกว่า ส่วนหน้าอื่นๆที่ทาง Alldocube Test มาให้สำหรับ Music Streaming เนี่ยสามารถฟังได้ต่อเนื่อง หกสิบ ชั่วโมง เล่นวิดีโอได้ต่อเนื่อง สิบหก ชั่วโมง และวิดีโอสตรีมมิ่งต่อเนื่องถึง สิบสี่ ชั่วโมง แรมอยู่ที่ สิบสอง กิก รอมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก รองรับการเพิ่มหน่วยความจำภายนอกผ่าน Micro เอส ดี Card ได้สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์ และตัวนี้นะครับไม่ได้มีดีแค่เรื่องเล่นเกมนะครับเขายังมีผู้ช่วย เอ ไอ มาด้วย สามารถเรียกใช้ Gemini Assistant ได้เร็วกว่า Snapdragon หก Gen หนึ่ง กว่า สอง เท่า สามารถซื้อใช้ไปทำงาน ตัดต่อวิดีโอ หรือซื้อใช้ในชีวิตประจำวันได้ อย่างน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับ จะซื้อไปใช้ในการเรียนนะ research ข้อมูล present งานอาจารย์ หรืออ่าน fic ก็เลื่อนขึ้นลงแบบลื่นๆ ฟังเพลงดูซีรีส์ตัวเนี้ยตัวเดียวตอบโจทย์ ดีไซน์เรียบหรู พรีเมียม ตัวเครื่องเนี่ยเป็นแบบ Full Metal มีโลโก้ Alldocube เล็กๆ อยู่ตรงกลางข้างหลัง น้ำหนัก สามร้อยสามสิบห้า กรัม ค่อนข้างบางและเบา จับถนัดมือมากๆ และสำหรับใครที่เจอปัญหาเครื่องร้อนนะครับ อยากให้ลองมาจับตัวนี้ดูที่หน้าร้าน BaNANA เขามีระบบระบายความร้อนขั้นสูง แผ่นระบายความร้อนขนาด สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตารางมิลลิเมตร รวมๆแล้วพอได้ลองใช้ตัวนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะครับ และใครที่กำลังมองหา device สักเครื่องเนี่ยเอาไว้เล่นเกมนะ และรู้สึกว่ามือถือก็จอเล็กไป แท็บเล็ตก็ใหญ่ไปจับไม่ถนัดมือ ผมเนี่ยแนะนำเลยเป็นมินิแท็บเล็ตอย่าง Alldocube iPlay เจ็ดสิบ Mini Ultra ตัวนี้เล่นเกมเนี่ยสเปคแรงขั้นเทพเลยนะครับ และอย่างอุปกรณ์เสริมที่เขาให้มานะครับ อย่างนี้เลยเป็นไงจอยสติ๊กบอกเลยนะครับว่าตัวนี้จะช่วยเพิ่มประสบการณ์การเล่นเกมของคุณเนี่ยให้ดีขึ้นไปอีกขั้นนึงมินิแท็บเล็ตที่เน้นการเล่นเกมในตลาดตอนนี้เนี่ยถือว่ายังมีตัวเลือกไม่เยอะ ตัวนี้เนี่ยพอเทียบสเปคและราคานะ ผมว่ารวมๆแล้วเนี่ยโอเคเลย มาที่เรื่องข้อสังเกตกันบ้าง น่าเสียดายนะครับที่ Alldocube iPlay เจ็ดสิบ Mini Ultra ตัวนี้เนี่ยใส่ซิมไม่ได้ ใครที่กำลังคิดว่าต้องการเครื่องที่จะสามารถทั้งโทรทั้งเล่นเกมได้จบในเครื่องเดียวเนี่ยตัวนี้ก็อาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะครับ หรือจะเป็นเรื่องของสเปคกล้องที่มาน้อยไปนิดนึงสำหรับมินิแท็บเล็ตราคาหมื่นกลางๆสำหรับใครที่เอาไปถ่ายรูปแบบจริงจังนะครับตัวนี้ก็อาจจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่ แต่ถ้าถ่ายรูปลงโซเชียลเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีปัญหาแน่นอน Alldocube iPlay เจ็ดสิบ Mini Ultra ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวราคานี้เนี่ยได้ครบทั้งเซตเลยนะครับ ตั้งแต่ Alldocube Gamepad Joystick หัวชาร์จ พี ดี ยี่สิบ วัตต์ และเคสใส พร้อมใช้งานไม่ต้องซื้อเพิ่มเลย และทาง Alldocube เนี่ยศูนย์ไทยรับประกันให้ถึง สิบสอง เดือนช็อปกันได้แล้วที่ BaNANA ทุกสาขา หรือช็อปออนไลน์ก็ได้ที่เว็บไซต์ บี เอ็น เอ็น